คือหนูมีข้อไม่แน่ใจเรื่องการถือศีลแปดค่ะว่าสมควรหรือไม่ในข้อของการห้ามประทินผิวคือตอนที่หนูถือศีลแปดหนูจะใช้โฟมล้างหน้าสบู่และยาสระผมซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องกลิ่นหอมที่เขาผลิตออกมา โดยเฉพาะ เรื่องโฟมล้างหน้านี่แหละนะฮะสงสัยมากเลย นอกนั้นก็ไม่ได้ใช้อะไรเพื่อความงามเลยค่ะทั้งหมดที่กล่าวมามีเจตนาเพียงเพื่อทำความสะอาดร่างกายเท่านั้นแต่ก็ไม่แน่ใจอยู่ดีว่าสมควรหรือไม่ เอาละก็บอกว่าที่เคยดูตามกระทู้ต่างๆมามันไม่ตรงกับประเด็นที่ ตัวเองสงสัยนะครับก็เลยมาถามกันในครั้งนี้เอาละถ้าพิจารณาถึงเจตนา ที่ท่านไม่ให้ ทำโน่นไม่ให้ทำนี่นะอย่างเอาเรื่องของศีลห้าก่อน ที่ท่านห้ามโน่นห้ามนี่ไม่ใช่เพราะว่านึกอยากจะห้ามก็ห้ามแต่ว่าห้ามไปแต่ละข้อนะมันกันเราจากโลกของการเบียดเบียนทั้งนั้นเลยนะเรื่องฆ่าสัตว์ก็เนี่ยนะไม่ต้องทำร้ายกันไม่ต้องเบียดเบียนกันเห็นเห็นเลยว่าปลีกตัวออกมาจากโลกของการเบียดเบียนได้ไม่ต้องลักทรัพย์นี่ก็ปลีกตัวออกมาจากการไม่ต้องเบียดเบียนกัน ไม่ผิดประเวณีนะนี่ก็คือไม่ต้องมีภัยไม่ต้องมีเวรไม่ต้องโกหกคนอื่นไม่ต้องกินเหล้าเมายาบั่นทอนสติตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่นะคนจะไม่มองว่าทำไมถึงต้องมีศีลห้าถ้าหากว่าเข้าใจซะแล้วว่าศีลห้าคือมหาทาน คือการที่เราเสียสละไม่ไปทำร้ายคนอื่น ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นแม้จะมีเรื่องยั่วยุให้น่าทำ ก็เท่ากับว่าเราละเว้น ที่จะก่อเรื่องร้ายทั้งๆที่มีสิทธิ์ก่อเรื่องร้ายได้ คนอื่นที่จะได้รับความเดือดร้อนจากเรา เขาก็รอดตัวไปนะฮะ มีความปลอดภัยอยู่ได้ นี่คือจุดประสงค์ของศีลห้าทีนี้จุดประสงค์ของศีลแปดคืออะไร คือการที่ นะ คนคนหนึ่งมีความเห็นค่าของการเจริญสติหรือการทำสมาธิ ปลีกกายปลีกใจนะออกไปสู่ความวิเวกเมื่อมี ความปรารถนาที่จะเอาดีทางจิตวิญญาณ มีความก้าวหน้ามีความสุข อันยิ่งใหญ่ มีใจที่เปิดกว้างสว่างสบาย มันสามารถทิ้งได้หมด มันจะมีความรู้สึกว่าอะไรอะไรไม่น่ายินดีเลยถ้าหากว่าขวางเราไว้จากความวิเวก วิเวกทางกายวิเวกทางจิต อะไรก็ตามที่ยังทำให้เรามีความกระสับกระส่ายอยู่ได้ทั้งทางกายหรือทางจิต สิ่งเหล่านั้นเราสามารถทิ้งได้หมดเพราะเห็นแล้วว่าการลิ้มรสจิตที่มีความวิเวกนะมันไม่มีสุขอื่นเสมอเหมือน เราเห็นอย่างนั้นก่อนแล้วเราจึงตั้งใจถือศีลแปด ถือศีลแปดด้วยความเข้าใจว่านะจะ ทิ้งเครื่องรบกวนจิตให้หมด เครื่องประทินผิวนะทำให้เกิดความรู้สึกไปหลงไปอุปทานไปว่า เนื้อหนังนี้ดีมีกลิ่นหอมมีความเย้ายวนใจ ต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะถ้าหากว่าเราพิจารณาแล้วว่า มันเป็นเครื่องรบกวนจิตใจจริงๆอย่างเช่นฉีดน้ำหอมมันอยู่นานจริงไหม แล้วเราก็ได้กลิ่นหอมจากตัวเองอยู่เรื่อยๆมันก็เกิดความหลงยึดว่าตัวเรานี้หอมกายนี้หอมกายนี้ดีกายนี้เย้ายวนน่าสัมผัส น่าให้ใครสักคนมาหอม เนี่ยมันเกิดความรู้สึกปรุงแต่งขึ้นมาแล้วเป็นระยะเวลานาน นี่เขาถึงห้ามท่านถึงห้ามว่าไม่ให้มีการลูบไล้เครื่องประทินผิว แม้กระทั่งจะทำให้ผิวดูนุ่มนวลขึ้นดูมีความละอองนะดูมีความ น่าสัมผัสอะไรต่างๆคือตัวเองเนี่ยบางทีคือไม่ได้อยากให้คนอื่นสัมผัสนะแต่ตัวเองดูตัวเองแล้วมีความรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่นุ่มนิ่มน่าจับต้องดีโดยเฉพาะผู้หญิงนะ หรือคนที่เริ่มจะออกอาการเบี่ยงเบนทางเพศก็จะเริ่มมาจากอะไรพวกนี้แหละคือติดใจในความสวยความงาม ติดใจมากๆมันกลายเป็นนะความโน้มไปทางการชอบ แบบผู้หญิงได้เนี่ย หรือ การที่เราไปนอนฟูกนุ่มนิ่ม มีความสบายมันทำให้เกียจคร้านมันทำให้จิตไม่วิเวกมันทำให้จิตกระสับกระส่ายดิ้นรนที่จะนอนต่อ คือไม่ใช่ดิ้นรนที่จะลุกขึ้นมาทำงาน ลุกขึ้นมานั่งสมาธิอย่างมีความกระตือรือร้นนะ ต่างๆเหล่านี้เมื่อเราพิจารณาแล้ว ว่า อะไรบ้าง รบกวนจิตได้ทำให้จิตเกิดอุปาทานได้ เราทิ้งหมด ถ้าโฟมล้างหน้า นะในช่วงที่เราถือศีลแปดอยู่เนี่ยมันเป็นความเคยชิน ที่เราจะ ใช้อุปกรณ์นั้นนะแล้วเราเอามาล้างหน้าเนี่ยนะ โดยที่ไม่รู้สึกว่า กลิ่นหรือว่าไอ้ความสะอาดจากโฟมล้างหน้าหรือว่าไอ้ ครีมบำรุงที่ผสมอยู่ในโฟมล้างหน้าเนี่ยมันจะติดใจเราอยู่ได้นานก็ล้างไปเถอะ มันไม่ถึงกับผิดอะไร แต่ถ้าหากรู้สึกถึงใจของตัวเองว่าไอ้นี่คือความพิเศษ ไอ้นี่คืออะไรที่มันทำให้เราติดใจผิวหน้าของตัวเองได้ มันทำให้เรารู้สึกถึงความสวยความงาม มันทำให้เราเกิดความรู้สึกไม่วิเวก อยากจะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของ ผิวของ ความ เป็นผู้หญิงแบบผู้หญิงนะ นั้นก็ สละซะคือใช้สบู่ธรรมดามันก็ไม่เสียหายหรอกแค่วันสองวันนะหรือว่า ในช่วงเวลาที่เราถือศีลแปดเนี่ย มันคงไม่ใช่นานอะไรมากมายเนื่องจากต้องใช้ชีวิตปะปนอยู่กับคนในโลกนะ ก็คิดซะว่าเป็นการเสียสละความหวงแหน เนื้อหนังที่มันสวยที่มันงาม ถ้าหากว่าเราเสียสละความหวงแหนตรงนี้ไม่ได้เนี่ย ก็ไม่สามารถจะขึ้น นะยกขึ้นสู่การเจริญ อสุภกรรมฐานหรือว่า กรรมฐานเพื่อ ความปล่อยวางร่างกาย นะ มันเป็นขั้นพื้นฐานเนี่ยสละความหวงขั้นต้นไม่ได้แล้วจะไปสละความหวงขั้นต่อๆไปได้อย่างไร เอาละก็พิจารณาที่ใจนะครับดูกันที่ใจว่าเรา มี ความ ยึดความหลงอันเกิดจากการใช้โฟมล้างหน้าเพียงใดอันนั้นขอให้เป็นหลักตั้งนะ มันจะมีเรื่องคาบเกี่ยวกันอยู่แบบนี้แหละนะ ที่ว่าไม่รู้ว่าผิดหรือไม่ผิดนะเพราะว่าโฟมมันก็ถือว่าเป็น สิ่งทำความสะอาดแต่ถ้าสิ่งทำความสะอาดนั้นมันถึงขั้นที่ทำให้เกิดอุปาทานได้เราก็ต้องพิจารณาละทิ้งนะครับ